สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับผม บอส จากเพจ และชื่อ channel เดียวกัน KAMIREVIEW ครับ วันนี้ผมอยากจะมารีวิวสินค้า BLUE GIANT แนวเกี่ยวกับดนตรี ที่จะพาคุณผู้ชมนั้นเข้าไปสู่ในโลกแห่งแจ๊ส และรับฟังท่วงทำนองแห่งความสุขครับ ซึ่ง BLUE GIANT นะครับ เริ่มต้นเดิมทีเนี่ย มันเป็นมังงะครับผม ซึ่งมังงะเนี่ยก็เป็นแนวเพลงแจ๊ส เขียนโดยนิชิจิ อิชิซาวะนั่นเองครับ ซึ่งมังงะนั้นมีทั้งหมดด้วยกัน 10 เล่ม และมีภาคเสริมอีก 2 ภาค จนปัจจุบันก็ยังถูกตีพิมพ์อยู่ครับ ยังไม่จบนั่นเอง แล้วเนื้อเรื่องย่อๆก็คือ มีตัวละครหลักอย่างได ชายหนุ่มผู้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในเมืองเซนได เขาชื่นชอบการเล่นแซกโซโฟน และดนตรีแจ๊สเป็นชีวิตจิตใจ ต่อมาเขาได้จบการศึกษาและได้ย้ายเข้าไปพักอาศัยในอพาร์ตเมนต์กับทามาดะ เพื่อนสมัยมัธยมของเขานั่นเอง ไดได้ตระเวนหาร้านที่ตัวเองจะสามารถแสดงดนตรีแจ๊สได้ แต่ว่าในสมัยนี้นะฮะ การจะหาร้านที่เล่นดนตรีแจ๊สสดๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะ และจนในที่สุดเขาก็ได้เดินไปเจอร้านแห่งหนึ่ง ที่กำลังแสดงดนตรีสดอยู่ และนั่นทำให้เขาได้พบเจอกับยูคิโนริ นักเปียโนที่ทำให้ไดนั้นประทับใจตั้งแต่แรกพบ ไดจึงได้ชวนยูคิโนริและเพื่อนสมัยเด็กของเขาอย่างทามาดะ ที่เริ่มหัดตีกลอง ได้มาตั้งวงดนตรีแจ๊สร่วมกัน โดยใช้ชื่อวงว่าแจ๊สนั่นเองครับผม ซึ่งแจ๊สเนี่ยปกติแล้วจะเขียนด้วย JAZZ ใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเป็นแจ๊สที่พวกเขาตั้งเนี่ยก็จะเป็น JASS นั่นเอง วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวเนื้อเรื่อง หรือจะมาสรุปเนื้อเรื่องให้ฟังแต่อย่างใดครับ สิ่งที่ผมอยากจะทำนั่นก็คือ การมารีวิวสินค้าที่ผมได้ซื้อมาจากโรงภาพยนตร์ในญี่ปุ่นนั่นเอง ตอนที่ผมนั้นได้ไปดู ผมก็บอกได้เลยครับว่า มันจำเป็นที่จะต้องซื้อของสักอย่างหนึ่งติดไม้ติดมือกลับมาจริงๆครับ และนั่นก็คือจุลสาร หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Pamphlet นั่นเอง สิ่งนี้มันคืออะไร มันก็คือหนังสือที่รวบรวมข้อมูลของเรื่องนั้นๆ มีทั้งบทสัมภาษณ์ มีทั้งข้อมูลต่างๆ ที่เราอาจจะไม่รู้ แต่หนังสือเล่มนี้นั้นจะรวบรวมข้อมูลมาทำให้เราได้รู้ครับผม และในวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูครับผมว่ารูปเล่มของ Pamphlet BLUE GIANT นั้นเป็นอย่างไร และเนื้อหาข้างในเป็นอย่างไร เรามาเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยครับ และนี่ก็คือตัวปกข้างนอกนะครับผม ซึ่งข้างในนั้นก็จะเป็นตัวรูปเล่มนะครับ ซึ่งตัวปกนอกนี้มีขนาดความยาวเทียบเท่ากับตัวแผ่นเสียงของจริงเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าโซบูโตเกียวนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นชื่อวงแจ๊สครับ ก็จะเล่นโดย 3 คนนี้นะครับผม ซึ่งเป็นชื่อตัวละคร และก็จะมีชื่อ BLUE GIANT ตัวใหญ่ๆ พร้อมกับพระจันทร์สีน้ำเงินนั่นเอง ในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นด้านภาพของตัวละครนะครับผม ซึ่งตัวละครหลักของเรานั่นก็คือไดนั่นเอง ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของตัวรูปเล่มว่าด้านในนั้นเป็นอย่างไรกันดีกว่านะครับ เปิดมาปุ๊บเราก็เจอเลยครับว่าโอเค มันมีรูปร่างเป็นแผ่นเสียง และข้างในเรามีอะไรเพิ่มอีกไหม ปรากฏว่าไม่มีนั่นเองครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่ตัวรูปเล่มกันดีกว่าครับผม ตัวรูปเล่มเนี่ยมีลักษณะเป็นแผ่นเสียง และก็มีชื่อ BLUE GIANT ติดไว้อยู่ข้างด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรายชื่อทีมงาน screenplay แล้วก็รายชื่อนักพากย์นะครับผมนี่นะครับ ซึ่งในตัวของด้านหน้านะครับก็จะมีชื่อ BLUE GIANT แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวละครนะครับ พอเปิดมานะครับผมหน้าแรกที่เราเห็นก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ ว่าแต่ละหน้านั้นมีอะไรบ้าง นี่ก็คือเป็น Story Introduction นะครับก็คือแนะนำว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง ตามที่ผมได้พูดไปในข้างต้นแล้วนะฮะ หน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับนักพากย์นะครับผมชื่อคุณยูกิยามาดะนะครับพากย์เป็นไดยามาโมโตะนั่นเองก็คือตัวเอกในเรื่อง ซึ่งคุณยูกิยามาดะเนี่ยเขาก็มีผลงานมาหลายผลงานนะครับ และล่าสุดเนี่ยครับแสดงเป็นดาเคนในโตเกียวรีเวนเจอร์นั่นเอง และก็คุณโทโมอากิบาบะเป็นคนที่เล่นแซกโซโฟนให้กับเรื่องนี้นั่นเอง หน้าต่อไปก็จะเป็นนักพากย์อีกท่านหนึ่งนะครับผมก็คือคุณโชทาโร่มามิยะเขาพากย์เป็นยูกิโนริซาวาเบะนั่นเองครับก็คือนักเปียโนในเรื่องนั่นเอง ซึ่งตัวเขาเองครับก็มีผลงานมาหลายผลงานนะครับผมแล้วก็ล่าสุดเล่นเป็นเทตะคิซากิจากโตเกียวรีเวนเจอร์เช่นเดียวกับคุณยามาดะและต่อมานะครับคนที่เล่นเปียโนให้กับเรื่องนี้ก็คือคุณฮิโรมิอุเอฮาระนั่นเอง เธอมีผลงานมาหลายผลงานครับ ยกตัวอย่างเช่นผลงานแรกของเธอก็คือ Another Mind นั่นเอง และในหน้าต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลของนักพากย์อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณอามาเนะโอคายามะ ซึ่งพากย์เป็นชุนจิทามาดะนั่นเอง โดยคุณอามาเนะนั้นเป็นนักแสดงที่แสดงมาหลายเรื่อง เช่น Kingdom ภาค 2 หรือเคียวกะ เป็นต้น และในส่วนของมือกลองที่มาตีกลองให้กับเรื่องนี้นั่นก็คือคุณชุนอิชิวากะ ซึ่งฉากตีกลองในเรื่องก็ถือได้ว่ามันเอามากๆครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวละครสมทบต่างๆ ที่มีบทในเรื่องนี้นะครับผม โดยแต่ละคนมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้ไดของเรานั้นได้เป็นนักเป่าแซกโซโฟนมือหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็คือคุณยูซุรุ ทาจิคาวะนั่นเอง ซึ่งตัวเขาเองนะครับก็ได้มีผลงานที่เด่นๆ อย่างกำกับ Mob Psycho 100 ทั้ง 3 ภาค แล้วก็ตามด้วย Decadence เป็นต้นนะครับ หน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นผู้แต่งเพลงให้กับเรื่องนี้นะครับก็คือคุณฮิโรมิอุเอฮาระนะครับที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนั่นเอง และก็มีซาวด์แทร็กในราคา 3,300 เยนให้จับจองกันด้วยนะครับ และหน้าต่อมานะครับก็จะเป็นเพลงทั้ง 4 เพลงที่ได้มีบทบาทในเรื่องนะครับก็คือจะมีเพลง New First Note We Will แล้วก็ Blue Giant ตามชื่อเรื่องเลยครับผม และในหน้าต่อมานะครับก็จะเป็น screenplay โดย Number 8 นั่นเอง ซึ่งเขาคนนี้นะครับก็จะเป็นทีมงานที่เป็น director ของมังงะ Blue Giant ซึ่งในบทสัมภาษณ์ก็มีการบอกว่าตอนแรกจะทำเป็นซีรีส์นะฮะ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจทำเป็นตัว movie อนิเมะออกมาครับผม ในส่วนของหน้าต่อมานะครับก็จะเป็นคุณชินิจิ อิชิซาวะ Original Actor หรือผู้เขียนนั่นเองนะครับผมได้มาบอกเล่าความประทับใจที่มีต่อตัวภาพยนตร์ครับ ในหน้าถัดไปนะครับก็จะเป็นรูปภาพที่อยู่ในซีนของเรื่องนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังจะมีสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องนะครับ นั่นก็คือสถานที่ไลฟ์สดของพวกเขานั่นเอง โดย The First Live ของเขาก็คือ Seven Spot และ Second Live ของเขาก็คือที่คาสึชิกะคุมินฮอลนั่นเอง ซึ่งซีนนี้มีการใช้เพลง New ในการแสดงครับ ในหน้าต่อมานะครับก็จะเป็นไลฟ์ครั้งที่ 3 ก็คือที่ The Cotton และครั้งสุดท้ายนะครับที่พวกเขาได้เล่นกันที่ญี่ปุ่นก็คือโซบูนั่นเอง ซึ่งสถานที่เหล่านี้มีอยู่จริงครับ แต่แค่ว่าคนละชื่อกันเท่านั้นเอง และในหน้าต่อมานะครับก็จะเป็นรายละเอียดของ Light Direction นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณชูนะครับที่มีผลงานกำกับอย่างคุริคุริภาค Alterna และยังมีส่วนร่วมในการทำ Opening Chainsaw Man ด้วยครับ ในส่วนของหน้าต่อมานะครับก็จะเป็นการออกแบบ Character Design ของคุณทาคาฮาชิยูอิจินั่นเอง ซึ่งมีผลงานเด่นๆในการออกแบบตัวละครอย่างกัชชาแมนคลาวกัชชาแมนคลาวอินไซต์และวีวีฟูออไรไอซองในส่วนต่อมาก็จะเป็น artboard หรือผู้ออกแบบฉากหลังในเรื่องนั่นเองนะครับ ก็คือคุณซาโตรุคิรายานางินั่นเอง โดยเขามีผลงานเด่นๆ อย่าง Death Parade Fate Grand Order Babylon และ Darling in the Franxx นั่นเองครับ และในหน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นการเล่าถึงการใช้ 3D CGI ในเรื่องนะครับผม โดยได้คุณมาซาโตะทาคาฮาชิมาเป็นคนกำกับในการทำ 3D CGI ในเรื่องด้วยนะครับ ซึ่งผลงานของเขาเด่นๆเลยก็มีกาโร่และเอกะไดสกิปอมโปซังนั่นเอง ซึ่งผมบอกตามตรงว่า 3D CGI ในเรื่องนี้สำหรับผมแล้ว ผมไม่ชอบเอาซะเลยครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นรีวิวจากนักวิจารณ์อนิเมะโดยคุณเรียวตะฟูจิสึนั่นเองครับ ในหน้าต่อมานะครับก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของทีมงานนะครับว่าจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยมันมาจากอะไร ก็มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย Blue Giant เนี่ยได้ถูกกำหนดสร้างเป็นอนิเมะเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 แล้วครับทำให้มีกระบวนการทำผลิตต่อๆมาเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ได้ถูกฉายในโรงในปี 2023 นี้ครับ และในที่สุดก็มาถึงหน้าสุดท้ายกันแล้วนะครับ โดยหน้าสุดท้ายนี้นะครับ จะเป็นชื่อทีมงานที่อยู่ในเครดิตตอนหนังจบนะครับผม ซึ่งทำโดยสตูดิโอนัทนะครับ และในหน้าต่อมานะครับ ก็จะเป็นการขายสินค้านะครับ ว่ามีสินค้าอะไรบ้าง ซึ่งสินค้าเหล่านี้มีขายที่หน้าโรงครับ สามารถซื้อได้เลือกได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ที่ Toho Animation Store นั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของ Pamphlet ของ Blue Giant นั่นเองครับผม ผมอยากจะมารีวิวอีกนิดนึงครับผมว่าผมได้ทำการจองตั๋วล่วงหน้าทำให้ผมนั้นได้รับของที่ไม่ได้แจกในโรงทั่วไปครับผม และสิ่งนั้นก็คือสติกเกอร์นั่นเอง พร้อมกับได้บัตรจองตั๋วล่วงหน้ามาเป็นของขวัญด้วยครับ เรียกได้ว่าคุ้มจริงๆครับผม ในราคา 1,500 เยน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสินค้า Pamphlet Blue Giant ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยครับว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากกับ 1,100 พร้อมกับได้ขนาด Pamphlet ที่ใหญ่ขนาดนี้ และข้อมูลแน่นๆแบบนี้ บอกได้เลยครับว่าคุ้มจริงๆ ซึ่งผมค่อนข้างเชียร์อยากให้หนังเรื่องนี้นะครับได้เข้าฉายในประเทศไทยโดยเร็วครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผมบอกได้เลยว่าต่อให้คุณไม่ได้ชอบแจ๊สหรือคุณไม่รู้เกี่ยวกับแจ๊สมาก่อน แต่คุณก็จะหลงรักเรื่องนี้ โดยที่คุณเริ่มชอบแจ๊สไปโดยที่ไม่รู้ตัวครับ และในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรีวิวนี้นะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้ามีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผม และจะพยายามปรับปรุงคลิปให้ดีขึ้นไปอีก แล้วเจอกันในคลิปต่อไปว่าจะเป็นอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ